ซี่
ค่ะน้านองสวัสดีค่ะ
นอนอยู่หน้าหมองเก่าที่เดิมเนาะครับท่านผู้ชม เลขชุดเก่าครับ ที่เพิ่นเพิ่นให้มาให้ เอฟ ซี ครับสามเก้าห้าเนาะครับน้าน้องเนาะ
ครับครับ
ครับผมงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ครับบาทนี้งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับต้องมาตามไปฝาก เอฟ ซี อีกเพิ่นฝันแล้วว่าสั่นครับฝันแล้วที่บ่ครับ
ฝันเลย
ฝันแล้วครับ เอฟ ซี นี่ละนี่มุ่งแง้วบ่ได้ปลดเลยนี่นั่งกลางนอนฝันเอาเลขอย่างเดียว
นอนเถียงนา
อืม
ค่ะ
นอนอยู่หน้าตรงไห้ตรงหน้าครับเอางวดนี้ครับฝันแนวไหนครับน้าน้องความเคลื่อนไหวเฮา
ฝันว่าเจ้าที่เพิ่นมาบอกคือเก่าหั่นล่ะ
เจ้าที่มาบอกคือเก่า
อืม
ห่วยเจ้าที่ผู้เก่าหรือผู้ใหม่
เก่าหั่นล่ะ
ผู้เก่าผู้ยิ่งบ่ครับ ผู้เก่านี่
ผู้หญิงผู้หญิง
ครับงวดที่ผ่านมาสามตัวนี่ก็ผู้ยิ่งเนาะครับเนาะ
อืม
นี่ครับก็ถือว่ามีโชคมีลาภครับ เอฟซี
เขาจังๆเลยค่ะท่านผู้ชม
จังๆสามตัว
ค่ะ
เนาะครับเนาะสามตัวหมุนกลับกันอยู่ในนี้ละครับนี่งวดนี้สิเป็นตัวไหนมาฟังจากปากคุณน้าน้องฝันแม่นครับสิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพิ่นมาแนวไหนครับน้าน้อง เจ้าที่เพิ่นนี่
มาเล่นนำนี่ล่ะเพิ่นมาบอกเลขว่า
มาบอกเลย
เออ
ครับมาบอกเลยนี่ละครับนี่ละบ่ยาก
งวดก่อนก็มาบอกเลยคือกัน
งวดก่อนนี่ก็ย่างมาบอกเลย
เออ
ปรากฏตัวให้เห็นเลยบ่ครับนี่
เห็นอยู่ในความฝันเห็นอยู่
ครับผมเห็นจะจะครับ เอฟ ซี เนาะเพิ่นบอกเลขสองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
สามตัวก่อนสองตัวก็บอก
ทั้งสองตัวทั้งสามตัว
ครับ
โอ้เจ้าที่เพิ่นดีเนาะคำคูณครับเอาขอให้มีโชคใหญ่ครับร่ำรวยเงินทองครับคันถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้ว เอฟ ซี เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบ่าวแอมโลทงนํครับหรือว่าช่องทองมีสามดาวเนาะครับเนาะ
อืม
เพื่อที่จะให้นักแสวงโชคนี่มีโชคกับน้าน้องของเฮาครับโชคใหญ่ครับงวดนี้เอาสามตัวตัวไหนครับน้าน้อง
สองเก้าแปดนี่ล่ะ
สองเก้าแปด
อืม
เพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับนี่
เออเว้าออกมาเลย
สองเก้าแปดครับเอา เอฟ ซี จดไว้ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะสองเก้าแปดครับให้ตัดเลนเอานำเนาะครับน้าน้องเนาะ
อืม
ครับผมสองตัวตัวไหนครับ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งสองตัวสองหนึ่งสองหนึ่งครับท่านผู้ชมสองหนึ่ง
สองเก้าแปดแล้วก็สองหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
อืม
เพิ่นได้มาดึงขาดึงหยังอยู่บ่หรือเห็นตัวโยงๆเลย
โอ้เดี๋ยวมาดึงดอกเพิ่นเห็นโตเพิ่นมาบอก
อืมเห็นตัวมาบอกเลยเนาะครับเนาะนอนอยู่นี่ละในมุ้งข้างหลังนี่ละ
ซื่อ เออนอนอยู่นี่ล่ะ
ครับผมนี่ละนี่ละครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะคาถา เอฟ ซี ชื่นชอบตัวเลขชุดนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับ เอฟ ซี เนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับทีมงานกำลังจดตัวเลขครับขอบคุณในหลายๆครับน้องๆขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าน้องขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับเพิ่นบ่เว้าหลายครับ
นี่นะคะธรรมชมเลขของน้านองค่ะธรรมชมสองเก้าแปดสองหนึ่งสองเก้าแปดสองหนึ่งค่ะธรรมชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้าน้องเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกศิลาธรรมชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะธรรมชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเมืองของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนงานพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ